Yes. Good, good, good. งาม พระฤาษี พระฤาษีหนวดยาว Good. Yeah หมอปลา Good หมอปลา Yes. ไอ้เงาะป่า เงาะป่า เงาะป่าบ้าใบ้
Hands up.
ว้าว สายตา บ่ธรรมดา Professional. Yeah. เอ้ Good, good หมอปลา Good. Yes, yes. ว้าว นี่ของแท้นั่นคนนี้นี่ นี่พระฤาษีนี่ ถือศีลมา 8 ปีเนาะ จำศีลมา 8 ปี มึงนี่ เขาจะหลุดออกมานี่ ปั๊บ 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 ว้า สายตา ไม่ธรรมดาว่ะ Good, good.
One body.